รีวิวต่างหูเงินแท้แบบหนีบรุ่น Valhalla รายละเอียดจะเป็นยังไงไปดูกันครับ ขึ้นชื่อว่าเป็นต่างหูเงินแท้แบบหนีบนะครับแน่นอนว่ามันก็จะเหมาะสำหรับคุณลูกค้าที่ไม่ได้เจาะหูนะครับผมหรือว่าอาจจะเจาะหูแค่1รูแต่ว่าอยากจะใส่ต่างหูที่มากกว่า1ชิ้นขึ้นไปนะครับตัวต่างหูแบบหนีบเนี่ยก็จะค่อนข้างตอบโจทย์กับลูกค้ากลุ่มนี้เลยครับ ในส่วนของตัวดีไซน์รุ่น Valhalla นี้นะครับก็จะมีจุดเด่นที่ค่อนข้างไม่เหมือนใครเลยนะครับก็คือว่าผมเนี่ยจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากในเรื่องของวัฒนธรรมไวกิ้งนะครับถ้าหากว่าทางคุณลูกค้าเนี่ยลองไปสืบค้นข้อมูลหรือว่าดูภาพที่มันเกี่ยวกับเรื่องของไวกิ้งเนี่ยก็จะเห็นลวดลายลักษณะประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าผมจะนิยามดีไซน์ของรุ่น Valhalla เนี่ยมันคือความแข็งแกร่งที่ถ่ายทอดออกมาผ่านความอ่อนช้อยอ่อนโยนครับผม นะครับสังเกตได้ง่ายๆจากการที่ว่าลูกค้าจะเห็นว่าตัวดีไซน์เนี่ยมันจะเน้นความโค้งของลายเส้นใช่ไหมครับแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็จะมีบางส่วนที่จะมีความคมของตัวชิ้นงานครับและนี่แหละครับก็คือส่วนที่ผมเล่าให้ฟังว่าเอกลักษณ์ของตัวไวกิ้งเนี่ยก็คือความ แข็งแกร่งความดุดันนะครับที่มันถ่ายทอดมาผ่านความอ่อนโยนอีกทีหนึ่งครับ ก็เลยเป็นจุดเด่นของตัวชิ้นงานรุ่น Valhalla นี้ครับที่ผมถ่ายทอดมาผ่านตัวชิ้นงานนี้ครับผม นอกจากนั้นนะครับนอกจากในส่วนของตัวชิ้นงานที่มันดูมีรายละเอียดที่ชัดเจนแบบนี้ใช่ไหมครับ เช่นเคยครับก็คือว่าพอเป็นชิ้นงานเงินแท้ที่มีรายละเอียดเยอะเนี่ยทางผมก็จะนำเอาตัวชิ้นงานเนี่ยไปผ่านกระบวนการที่เรียกว่าการรมดำแล้วก็ขัดเงาครับผม โดยที่ขั้นตอนนะครับก็เหมือนเคยเลยครับก็คือจะเอาตัวชิ้นงานนะครับไปทำการรมดำให้มันเท่ากันทั้งหมดครับก็คือตัวชิ้นงานก็จะดำทั้งหมดเลยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยพอตัวชิ้นงานมันดำใช่ไหมครับเราก็จะนำเอาตัวชิ้นงานเนี่ยมาขัดนะครับ ขัดโดยช่างฝีมือโดยที่จะทำทีละชิ้นเลยครับเป็นงานแบบ handmade ครับผม ซึ่งพอเราขัดปุ๊บเนี่ยในความหมายก็คือตรงส่วนที่มันนูนขึ้นมาเนี่ยตรง layer ที่มันนูนขึ้นมานะครับมันก็จะมีความเงามากขึ้นแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยในส่วนชิ้นงานที่มันเป็นเหมือนเป็นร่องลงไปเนี่ยก็จะเกิดความดำครับ เหตุผลที่เราทำแบบนี้นะครับเพื่อที่จะเพิ่มตัวมิติให้กับตัวชิ้นงานครับให้มันดูเหมือนกับไม่ plain สีแบบไม่เท่ากันไปทั้งหมดนะครับมันก็ช่วยให้ตัวชิ้นงานเนี่ยดูโอเคมากยิ่งขึ้นครับ ในส่วนของการใส่นะครับเนื่องจากว่าเป็นต่างหูแบบหนีบเนี่ยคุณลูกค้าก็จะสามารถใส่ได้อย่างสะดวกเลยครับก็เพียงแค่กางออกแล้วก็หนีบใส่ได้เลยครับเวลาที่คุณลูกค้าได้รับมาเนี่ยก็จะเป็นลักษณะ ที่มันหุบเข้ามาแบบนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าก็สามารถที่จะกางออกแบบนี้ได้เลยครับ พอกางออกแบบนี้ปุ๊บเนี่ยก็จะหนีบในส่วนที่คุณลูกค้าต้องการได้เลยครับอาจจะเป็นส่วนใบหูตรงส่วนนี้นะครับหรือว่าอีกส่วนหนึ่งที่คุณลูกค้านิยมหนีบกันมากที่สุดก็จะเป็นส่วนติ่งหูครับผม ส่วนติ่งหูก็จะเป็นลักษณะตรงนี้ครับ นี่ครับลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม ผมคิดว่า สำหรับตัวลายรุ่น Valhalla นี้เนี่ยมันก็จะค่อนข้างเหมาะกับ คุณลูกค้าที่แบบไม่ได้แต่งตัวเหมือน fierce มากๆครับคือสมมุติว่าถ้าผมเปรียบเทียบกับตัวคลิปก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับที่พูดถึงเรื่องไทฟอนนะตัวไทฟอนเนี่ยมันจะให้อารมณ์แบบดุดันมากกว่านะครับถ้าหากว่าคุณลูกค้าสังเกตแต่ว่าถ้าหากว่าเป็นอย่างรุ่น Valhalla เนี่ย มันจะมีความเท่แต่ว่าก็แฝงความเหมือนอ่อนโยนเข้าไปในนั้นด้วยครับคือมันจะไม่ได้แบบดูดุดัน 100% เหมือนกับตัวรุ่นไทฟอนแต่ว่ารุ่น Valhalla เนี่ยมันจะมีความโค้งมีความอ่อนช้อยที่มากกว่านะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้าเป็นสายคุณผู้ชายหรือว่าคุณผู้หญิงที่แบบ มีอยากเพิ่มลุคความเท่นิดๆนะครับไม่ได้แบบว่า ให้มันดูดุมากเนี่ยผมว่ารุ่น Valhalla เนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์เลยครับแต่แน่นอนถ้าหากว่าเป็นรุ่นอย่างรุ่นไทฟอนรุ่นนี้เนี่ยก็ชัดเจนเลยครับว่าดูเหมาะกับสายเท่อย่างเดียวแน่นอนนะครับแต่ว่ารุ่น Valhalla เนี่ยผมว่า เหมือนเป็นจุดตรงกลางครับก็คือระหว่างความเท่กับความอ่อนโยนอ่อนช้อยนะครับของตัวชิ้นงานแล้วก็ตัวสไตล์ที่คุณลูกค้าเลือกนะครับ สำหรับคุณลูกค้าที่สนใจนะครับก็สามารถที่จะสั่งซื้อผ่านทางเว็บไซต์ของเราก็ได้นะครับก็คือทำตามขั้นตอนได้เลยครับกดผ่านตะกร้าแล้วก็เป็นการชำระเงินแล้วก็ส่งสลิปตามระบบได้เลยครับหรือว่า จะเป็นการสั่งซื้อผ่านทาง Facebook Inbox นะครับหรือว่า Instagram Direct Message ครับผมหรือว่าจะเป็นทางแอปสีส้มก็ได้เช่นกันนะครับสามารถเลือกตามที่คุณลูกค้าสะดวกได้เลยครับ หรือว่าถ้ายังไม่มั่นใจนะครับมีส่วนไหนที่อยากจะสอบถามแอดมินเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถที่จะส่งข้อความมาทักมาหาทางแอดมินได้เลยนะครับผมยินดีให้บริการเลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ